นี่หว่าที่อยู่ตรงนู้น
สี่ตัว ตี
ไอ้มือ กูแต่ไกลสัตว์
ที่เล่นไงว่าเมืองนี้ไม่ได้เล่นนานนะ
มันลงตึกกลางอะ ถ้าจะเกินนะเนี่ย
เอากันแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วไอ้ตัวข้างบนใช่ไหมที่มึงยิงกัน
ใช่ใช่
ไม่มีตัวด้านล่างนั้นอ่ะ
ด้านล่างไม่เห็นเลย เฮ้ยขึ้นที่อะไรเนี่ย
เสียดายไม่มีสโคปว่ะมึงซ้ำแล้วใช่
ยังจำไม่ได้ไอ้ที่มันคานหนี
ที่กูไม่มีสโคปที่กูจะซ้ำให้มึงเมื่อกี้ ที่มาเอเคเอ้ย สวยเพื่อน
มุมกูมันมองไม่เห็น
ซ้ำหรือว่ามันยิงวะ
สามเอ้ยเอ้ยมันยิงตัวใหม่น็อกเนี่ย
บ้านที่นั่นลงไปตายสองตัวรวดเลยวะ
ไม่เป็นไรให้มันเสียน็อกไปเล่นๆทำไม่ได้หรอก ยิงไปงั้น มันมีปั้นข้างๆด้วยไม่รู้ตีมันเปล่า เฮ้ยไอ้ยิงสองอ่ะเฮ้ยมันมามีคนชาร์จบ้านมัน
มันไม่ใช่เพื่อน
มีอีกมีอีกมีอีก
หืม
เฮีย
ข้างบนบนเพื่อน
หมดไหม
กำลังไปกำลังไป
เฮียแกงลูกทอง
ข้างบนมีอีกนะ ติดกูเนี่ย กูซองแม่งเลยสัส
กูจัดให้
ข้างบน มันยังอยู่วะ
ยังอยู่ยังอยู่
กดป่าไม่ขึ้น
ข้างบนใช่ครับเห็นนะ ชั้นสองอีกตัวหนึ่ง
มันปีนเข้าไม่ได้เหรอวะ
ได้ มันไปทางนู้น มึงไปปีนดิเดี๋ยวกูเข้าข้างใน
เอ้า
อ้าวตายแล้วไอ้เหี้ยนั่งอยู่นี่ไอ้เหี้ยมันนั่งอยู่นี่
เออกูเลยจะปีนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยกูขึ้นมามันนั่งปั๊มยาอยู่ตรงเนี้ยไอ้สัตว์อย่างรั่วเลยไอ้สัตว์
หาทางปีนไม่เจอ
มีอีกตีมั้ง
บ้านมันหลังเดียวดูของดรอปเถอะสัตว์จังแม่งมีของ ครบทุกตัว
ตึกนี้มันรวยอยู่นะ มันมีอีกตีป่าวะหรือมีแค่นี้
มีอีกอยู่ฝั่ง นู่นสุดเมือง
ดูซี่พี่มาแล้ว อ้าวแหลกอะไรวะ
อะไรอะทำไมมีควันออกมา
พายุทรายพายุทราย
อ๋อพายุ พายุ
ต้องหลบต้องหลบ
แห่ต้องหนีเหรอ
ไม่ต้องหลบ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไม่ได้
ต้องอยู่ในบ้าน เอออยู่ในบ้านรอด รอดเหรอวะ มันทำให้เดินไม่ได้ฮะทำให้วิ่งไม่ได้เว้ย
อืม
อยู่ข้างนอกมองไม่เห็นเลย
ปิดประตูยังไม่ได้เลย รอดแล้วรอดแล้ว จังหวะนี้เอาใส่จังหวะนี้แหละ มุดตามลมไปยิงมัน อะไรเวลามาเฟรี่
เอาที่ไหน
ลุย
หืม
มันยิงกันเหรอ
มันยิงพวกเรา
ใกล้เราเนี่ย หลังคาเนี่ย
มันยิงพวกเราเลยเหรอ
เออ
เออ
โอ้โหดีเลย จ้า
โดน เฮ้ยข้างกูมา โอ้ห่วยเอ้ยทำไมปืนมันติดขื่อวะ มันหนีไปบ้านข้างกูแล้วลี่
โอเค
นี่บ้านนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว สวย ข้างบนข้างบนข้างบนระวังข้างบนระวังข้างบน โอ้ยพี่น็อกว่ะ สวย
ตาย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 
มีตัวข้างพี่ตัวหนึ่งมีตัวข้างพี่ตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเหี้ยไม่ทัน
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
พ่อมึงตาย AK แม่ง
วิ่งไปนี้วิ่งไปนี้แล้ว
ยิงพี่กูเหรอ
วิ่งไปนี่วิ่งไปนี่
ไอ้เหี้ยระเบิดตัวไอ้สัตว์
ตายเลยเหี้ย
สองตัวสองตัว ตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งขวา
เหี้ยปืน
มันติ๋มรอว่ะระวังนะตรงนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อที่ไหน
ตรง mark น้ำเงินตัวหนึ่งเออตรง
มาเพียงก่อ
mark น้ำเงินตัวนี้แหละมานี่แล้วระวังมาฟิลี่ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาเจอเลย
เออมึงออกไปมุมกำแพงขวาเนี่ย
อยู่มุมนี้แล้วอยู่มุมนี้แล้ว
อยู่หลังกำแพง
สวย
เออเพื่อนต้องปืนนี้ดิ
มันคานมานี่แล้วมันคานมานี่แล้ว มันเลี้ยวขวาเข้าไป
ออกไปเลยขวาแล้ว เออมุมแพงนั่นแหละ
ปาควันถ้าจะฮิวต้องปาควันอย่างเดียว
เก็บหมดตี้เพื่อนเราเก็บหมดตี้ไอ้เหี้ย
แล้ว
ได้อยู่
โอเค
ต้องรีบไปชุบนะ1 นาที
อ่ะฮะ ฮิวเลือกก่อน
เดี๋ยวผมชุบให้
ไปชุบที่ฮาเซนด้า
ในชุดนี้แหละไอ้มาตินเนี่ยฝั่งตรงข้าม
เอออ๋อเออ
มึงอยู่ไหนเนี่ย นี่เหรอ
เยี่ยหมวกเลยเว้ยหนึ่งไม่ทนเลย
เจอแล้ว
มึง ไอ้เหี้ยแม่งลุมกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยคนไปช่วยเว้ยไอ้ก็มีขวาก็มีละ ปืนไม่อยู่ด้วยอย่างเหี้ยเลย
รวยๆเลยพวกเนี้ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยรวย
เออ อยากรวยอ่ะ
ไม่ใช้ได้ปืน7เนี่ย เลิกใช้ได้ปืนกระสุน7เนี่ย แม่งทำเสียโอกาสที่หายนะยิงสเปรย์มันต้องตีนฟ้า
เฮ้ยทันว่ะ
เอ้ารถกูไหลไปไหนเนี่ย ตามนี่เลยกัน
กูลงไปหาเลยเก็บศพตัวเอง
อืม พายุอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ของเก่ายังไม่นี่เลย
พี่ก่อนลองไป ขวาเลย เหี้ยแล้วพากูมากลาง ไปไหนดีวะเนี่ย
หาที่เลยเดี๋ยวไปหา
ไป
อ๋อลงรอบ เฮ้ยมันมีคนไอ้แค่กูลงนอกวงมึงยังมาลงกับกูเหรอเนี่ย ตัดที่นี่ฟาร์มได้คนเดียวเว้ย
ฮะใครยิง ใครยิง ใครยิงกูมึงโดนกูแดกจริงนะ
มาแล้ว
โอเค ไปหรือยังไปหรือยัง
ไป
รถอยู่ไหน
นี่จุดนี้ข้างหลัง ไปตรงนี้นะ mark หนึ่งนะเจอ mark หนึ่ง
อืม
เมื่อกี้นี่ skin มึงเนี่ยไปแมวจังวะ
มันชุบกันด้วยว่ะเฮ้ย
ไม่ใครใช้เสาสปอร์ต
แม่งมีระเบิดล่อลวงด้วยวะ
ระเบิด
ล่อ
จะเป็นเสียงปืนเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเวลาเราถือปืนอะไรแล้วเราปาระเบิดเนี่ยมันจะเป็นเสียงปืนนั้น
เหี้ยได้วะ รับไหน
ติดที่อะไร ไม่เหมาะกับรถอย่างนี้เลยค่ะ
มึงวิ่งไปเช็คก็ได้ ลองเลย
ขึ้นมา ไม่น่ามีคนหรอก มีก็ยิงแม่งเลย
ไอ้เหี้ยกูมั่นใจเบอร์4แม่งไอ้เหี้ยกูไปดูเล่นเหี้ย DPS เก็บหมดตี้เลยสัตว์เบอร์4อ่ะ ไอ้เหี้ยนั่นก็ไปสู้เขานะไอ้เหี้ยฝ่ายตรงข้ามอ่ะ แม่งไม่รู้จักพลังอานุภาพของ DPS เลยละ
<laughs>
ฟาร์มแล้วมั้งตรงเนี้ยเมื่อกี้กูโดดร่มหมด
ตามแล้ว ของมันเหลือๆไงไม่รู้อะ
โดดใหม่กูรวยกว่าเมื่อกี้อีก เนี่ยเขาก็กินมี ดูไปยัง เอาไงอ่ะพี่ มาสี่ไหม
โอ้วงไกลอยู่ดิ
อ่ะขอบวงก็ได้
เข้าวงดีกว่า
ไปขอบวงก็ได้ปะตายแล้วเว้ย
เล่นกลางวงอะเล่นยากมันต้องคุมโซนให้อยู่
ใช่ ในกระวงของต้องครบอ่ะ ไอ้เชี่ยนี่ไปเช็คแล้วมอเตอร์ไซค์ เล่นเนี่ยสองหลังก็ได้
มีคนโดดร่มมีคนโดดร่มลง มาส้มมาส้มตัวเปล่าปะวะ ตัวเปล่า ขับรถมาเขาก็รู้หมด ไอ้รถชนใช่ไหม
เออ
ต้นมีคนมาต้นมีคน
ลงไปหามันแล้วล่ะ
โอ้โหผมอย่างแหลกอะ
เอาไว้ไหมล่ะ
เอาดิตัว
กูเห็นตัวเดียวยิงละ
ผมอย่างแหลกอะ
ยิงตรงไหน
ฮะมีรถมา มีรถมามีรถมามีรถมาข้างหลัง
อ้าวระเบิดใครวะน่ะ ไอ้เหี้ยปาไฟขึ้นไปเหรอ
มามันมา ซ้ายซ้าย
ตายตายตาย
ตาย อ้าวเหี้ยเรามันนะ
ไอ้ที่พูด
อะไรของมันวะ
พี่ปาพี่ปาพี่จะปาใส่นี่แม่งกระตุก
ตัวเดียวเหรอ
สอง
<laughs> จะปารถคันนี้แหละ
สองมั้ง อะไรของมันวะไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
จะรั่วเหี้ยขับ
อะไรขับมาตายไอ้เหี้ย ขับมาเหี้ย
ไม่มีอะไร มันจะมารับเพื่อนไอ้นี่มันโดดล่มโซนมา
ขับมา
นี่เอารถ
เพื่อนมัน
เจ็บอย่างเพื่อนเหี้ยนะ
ยิงไงวะ
มาร์กมัน มาร์กไหนอ๋อไม่ได้มา
เอาไปเอารถมันเลย
เออรถมันก็ใกล้พังเหมือนกันนะ
แล้วมันจะพังอ่ะ
รถเราเลยทางรถเรารถเราปันขึ้นเลยดีกว่า
พอกันนะ ไป
เดินเนี่ยจะเดินเนี่ยนะ
เดินเหรอก็ได้อะ
ข้างหน้า
เดินก็ได้
ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ
รีบเดิน รถเอ๊ะรถใครจอด
ใครไปยิงนะไอ้ที่เบอร์สี่ก็ยิงไม่พักเลยเมื่อกี้
ไอ้ที่นี่มาจอดรถรับเพื่อนอย่างโง่เลยไอ้สัส
ขับชนไงมันเลยโลก
โลกไงพี่จะปาระเบิดใส่มันดักหน้ามัน
หรือวิ่งก็ได้นะ
พังแล้วพังแล้วรถคันนี้พังแล้ว
หรือว่าขับ มันเจาะยาง
อ่าฮะ
ที่นั่นขับมอเตอร์ไซค์
ให้มันไป survey ก่อน
แบบนี้เพื่อน
เราเนินต่ำได้ไหมเออ
เล่นใต้เนินดีกว่าไม่ต้องเข้าบ้าน
ใช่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 แต่ไม่รู้ว่าวงจะอยู่กับเราหรือเปล่านะ <laughs> ดวงเราไม่ค่อยมีอยู่แล้วเนี่ย airdrop ตกทางซ้ายอ่ะ
ตรงนี้มีคน ไก่สัตว์
ใต้เนินไม่รอด เอ้ยรอดอยู่ต้องไปซ้ายหน่อย
airdrop ข้างหน้าวะ
เข้าบ้านเลยปะล่ะ
เล่นได้แค่มุมบ้านนะเล่นได้
มีห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำเล็กเนี่ย
ที่นี่ก็ชอบขับรถจัง
ไอ้ดอกต้องเก็บ
มาให้ไป
ghillie suit
มันขับ แต่มัน
คืออะไร
ใช่ไหม
ขับไม่ชอบขับ
คืออะไรพี่ก่อน
ghillie suit มันเก็บไปหมดแล้วครับปืน แลมโบ้ MG3 อะ
เพิ่งลงเมื่อกี้เอ้ยมันเฮ้ยมีคนข้างหน้ามีคนมันเอาแล้วไอ้ที่นี่เอาแล้ว ไอ้ที่นี่ไอ้ที่ใส่แล้ว
โกดังนี้มีคนนะพี่กอมาโกดังกับผมนะ
ไอ้ที่นี่มันปูสโมกมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาขอบวงแล้ว
เอาอะไรเป็นออยดอก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไปช่วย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 
ครับยิงครับยิงครับ
พี่กำลังวิ่งไป โดนข้างบนเคาะมาว่ะ
ไม่มาร์กหนึ่งมาร์กหนึ่ง
ระวังนะข้างบนเคาะมานะมีเขาอะ
โอ้
ชิดรั้วไว้ก่อน โอ๊ยวิ่งเร็วๆสิ
ที่ยาน้ำกูไม่มีว่ะ
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาในนี้ไอ้ที่ได้บีบ
ฮะ
ไอ้ยัง
แต่เรียก พี่กอไปเอาไอ้บนเขานั่นดีกว่าที่มันเดาเราอะ
เออนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วมันเปลี่ยนภาษาไทยทำไมวะเนี่ย อยู่นี่นะอยู่นี่อยู่นี่ วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ววิ่งทะลุไปแล้ว
เราต้องเล่นทุกหลังเลย
มียาน้ำปะ
มีเยอะแยะเลย
มี
ขอหน่อย นี่กูกำลังยิงมันหรือไอ้ที่นี่มาขวางกระสุนกูไอ้สัส เข้าไปสองนัดไอ้เหี้ยชุบยาชุบไอ้ได้ปั๊มยากันนะมึง ขอยาน้ำหน่อย ที่นั่นทิ้งเพื่อนเลยเพื่อนน็อก
เนี่ยจะเป็นกองฟางข้างนอกอาจจะมี
ขับ
กองฟางดู
ปักส้มปักส้มเจ็บ
กูยิงหมดอะรถเหี้ยอะไรกูยิงหมด เฮ้ยบ้าเขียวเนี่ย
ไอ้เหี้ย
สโมกอะ
มีรถมามีรถมา
มาฟ้าก็มีคนบนเนิน
เราต้องเอาสักทางหนึ่งเว้ย <laughs>
เอาทุกทาง ทุกทาง
ตายหมดเลยเหี้ย เดี๋ยวหน่อย
มีรถมา
ไอ้เหี้ยนั่นแน่ ไอ้เหี้ยไอทีวี
ล่วง <laughs> ไปแต่รถคนไม่ไป
ตายเลย
อันยาอ่อนไอ้เหี้ยกูเอ้ย
<laughs>
เพื่อเสียงปืนมันโคตรดีเลย P90 วะ
อันนี้ อันนี้ผมยิงยางไปแล้วนะเว้ยไม่ก็ยังขับนะเว้ย
ดังดังแต่ท่อล้อไม่วิ่งอะ
เฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามาหน้ากู
ที่ไหน
บอกยังไงวะ
แล้วก็
ตาย
ได้ไหม
ตายหมดแล้วเฮ้ย ATV ฝั่งนู้นมาฟ้ามาฟ้า นี่มาร์คหนึ่งมาร์คหนึ่งมาร์คหนึ่งกำลังปีนหน้าผา
โอเคโอเค
ยี่แม่งปิด
ขอโทษเพื่อน
เออมันเอา ATV ไปยุดของไอ้เหี้ยยังรั่วเลยสัส
เราต้องเข้าไอ้เหี้ยเล่นยากเนี่ย
ยากเราชิวๆแล้ว
เราต้องเข้าซ้ายด้วย
มันมีที่เล่นที่ไหนตัวนี้
โดนเพียงกอไปแล้ว อยากใช้100 นัดจัง
เราต้องแบ่งกันวะวิ่งตรงๆไม่ได้ปะเราต้องแบ่งกันวิ่ง
กูเก็บของนิดเดียวเองเพื่อน ยิงให้หน่อยดิเพื่อน
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่มันหลบไปว่ะ เฮ้ยข้างบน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 บนเขาบนเขาบนเขาเขานี่
มีตัวไหม
บนเขานี่บนเขานี่บนเขานี่
อ่ะกูรู้แล้ว
เอ้ยโดนหลอยดากไอ้เหี้ย หน้ามืด หน้ามืด หน้ามืดแล้ว
ทำยาก่อน
หน้ามืดแล้ว
โอ้กูออกควันไอ้ที่มันที่เล่นมันดีเกินอ่ะ
เออมันได้เปรียบกว่า
เฮ้ยที่เล่นผมก็ดี
เชี่ยอะไรของมึงเอาหัวเลยเหรอไอ้มันต้องไปตัวนึง
เออไอ้เหี้ย กูโดนแม่งกดไอ้สัตว์ ตรงไหน
ไอ้ในบ้านนั่นแหละในรั้ว
เนี่ยถ้ามึงมาชุบกูแต่แรกเนี่ยกูได้ช่วยมึงยิงนะเนี่ย
ไอ้ดอกที่อะไร เสิร์ฟให้มันเลยไอ้ดอกอะ เฮ้ยมึงก็สบายแล้วเบอร์สี่คำให้ละ มึงไม่ต้องมาชุบกูหรอก มึงรอเล่นเลย
ถ้ามันมาชุบพี่ทันนะพี่ได้ช่วยมันยิงด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเบอร์สี่อยู่บนหลังคาได้แท้แทนที่ช่วยยิงผมโดนไล่
มึงช่วยตัดให้มันดิ
โอ้ต่อไปกูเล่นยาก เจ็บนะ
วงปีแล้วยังไงมันก็ต้องออกเนี่ยมึงตัดไปแล้วหนึ่งตัว มึงวิ่งเข้าเลยขับมอเตอร์ไซค์
กระสุนมันพอเปล่าวะ
เอาชน กันเองโง่ใช่ไหม
กระสุนมันหมด
ชนกันเอง
<laughs>
มันชนกันเองเว้ย
เอา
จบ
หมด
เดี๋ยวแค่นี้แหละ